แทชเชอร์นะครับมองว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นตัวทำลายเศรษฐกิจเป็นตัวทำลายสังคมเป็นตัวทำลายเขาเรียกระบบครอบครัวต่างๆเพราะฟุตบอลมาพร้อมกับความรุนแรงมาพร้อมกับความเมามาพร้อมกับแอลกอฮอล์นี่คือสิ่งที่แทชเชอร์เชื่อนะครับก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบแทชเชอร์ออกจากเกลียดด้วยซ้ำไป สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดร.พิวหิวเล่าทางช่อง YouTube เรื่องเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลซึ่งผมนำมาเล่าสู่กันฟังถ่ายทอดกันแบบอ่าฟังง่ายๆย่อยง่ายสบายๆนะครับแล้วก็เรื่องส่วนใหญ่ก็อย่างที่รู้กันจะเป็น manchester united แล้วก็มักจะย้อนไปเกี่ยวกับอดีตด้วยนะครับไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับปัจจุบันเท่าไหร่ลงลึกไปที่อดีตกันยังไงก็รบกวนนะครับฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดมาเจอกันอ่ะโอเควันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเก่าๆซึ่งผมนำมาเล่าจริงๆก็เคยเขียนไว้ในเพจบ้างแล้วนะครับเขียนลงเฟซตัวเองบ้างแล้วแต่ว่าใช้วิธีการเล่าเนี่ยบางทีมันก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจในอีกมุมมองหรือว่าความชอบของใครหลายคนที่ติดตามผมอยู่ โอเคผมจะพาไปฟังเรื่องเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตอนคุมแมนยูไนเต็ดใหม่ๆและปมสำคัญนะครับที่ทำให้ป๋าเกลียดมาร์กาเร็ต แทชเชอร์อดีตนายกรัฐมนตรีของ ยู เค นะครับหรือว่าผู้นำนางสิงห์เหล็กอย่างที่เรารู้กันว่าทำไมป๋าถึงเกลียดมากๆย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ปลายปีนะป๋าเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ดช่วงนั้นพอดีประมาณเดือนพฤศจิกายน สิบห้า วันนะครับหลังจากที่ป๋าเข้ารับตำแหน่งคือปกติก็เครียดอยู่แล้วนะครับด้วยการต้องไปปฏิวัติล้างบางกันใหม่ผ่าตัดกันใหม่ผลงานแมนยูไนเต็ดไม่ดีป๋ายังต้องเจอข่าวร้ายนะครับสิบห้าวันหลังจากนั้นแม่ของป๋าต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างด่วนนะครับเพราะว่าอาการมะเร็งที่ปอดกำเริบขึ้นมาต้องถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล Southern General นะครับในเมืองกลาสโกว์ป๋าก็บินไปรีบจองตั๋วแล้วก็รีบบินไปด้วยความเป็นห่วงแม่ระหว่างที่หมอกำลังตรวจแม่แล้วรอคุยกับหมออยู่ป๋าก็เห็นว่าหันไปดูสภาพของโรงพยาบาลมันทรุดโทรมอย่างมากก็ได้แต่สะทกสะท้อนใจนะครับสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยไม่ควรเกิดขึ้นแล้วป๋าก็รู้สึกเจ็บแค้นใจแทชเชอร์อย่างมากเพราะว่าผู้นำนะครับของ ยู เค ในเวลานั้นเนี่ยมีนโยบายนำระบบสาธารณสุขของประเทศออกจากราชการนั่นคือเหตุผลที่ ทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งไม่มีงบประมาณมากพอนะครับเพื่อปรับปรุงอุปกรณ์นะครับหรือว่าซื้อเครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัยมากขึ้นนั่นหมายถึงคนรากหญ้านะครับถ้าจะเข้าถึงสาธารณสุขที่มีคุณภาพมันเข้าถึงยากนั่นทำให้ป๋าไม่พอใจอย่างมากเป็นอีกจุดหนึ่งที่ปกติป๋าก็แค้นเหมือนเดิมแล้วอย่างที่เรารู้กันนะป๋าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยของพรรคแรงงานหรือพรรคเลเบอร์หนึ่งในพรรคการเมืองใหญ่ของ ยู เค ป๋าคือหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเป็นผู้สนับสนุนอย่างเปิดเผยบางทีก็ไปกล่าวปราศัยบางทีก็ไปมี speech หรือว่าบริจาคเงินป๋าทำอยู่เป็นปกติก็คือพรรคเลเบอร์นี่คือฝั่งตรงข้ามกับแทชเชอร์โดยสิ้นเชิงเพราะแทชเชอร์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยม conservative แล้วก็พยายามที่จะลดบทบาทความสำคัญของอุตสาหกรรมนะครับพวกโรงงานต่างๆโรงงานต่างๆในสมัยก่อนจะตั้งหลักๆอยู่ที่แมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลเป็นหัวเมืองใหญ่ทางเหนือของอังกฤษตอนแทชเชอร์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยโหสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับด้วยนโยบายที่หวังจะพา ยู เค เข้าสู่ตลาดเสรีอย่างเต็มรูปแบบนะครับระดมเงินทุนจากต่างชาติเข้ามาเพื่อให้เทียมหน้าเทียมตามหาอำนาจอื่นๆการปล่อยให้นายทุนต่างชาติเข้ามาแปรรูปและวิสาหกิจนะครับส่งผลกระทบต่อผู้คนทางเหนือนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลน่าจะหนักกว่าแมนเชสเตอร์ด้วยซ้ำสภาพเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วนะครับยังนำประเทศเข้าสู่สงครามเกาะฟอกแลนด์นะครับกับอาร์เจนตินาอีกนะครับเพื่อหวังเรียกคะแนนนิยมแน่นอนนะครับด้วยความที่แทชเชอร์เนี่ยเป็นคนที่มาจากครอบครัวมีฐานะมีการศึกษาตัวเขาเองนะครับก็จบออกฟอร์ดทำให้มีแนวคิดแบบขวานะครับก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมนะครับใครต่อใครโดยเฉพาะคนทางเหนือนะครับสกอตแลนด์แมนเชสเตอร์กลาสโกว์ลิเวอร์พูลอะไรต่างๆเนี่ยไม่ชอบแทชเชอร์เอามากๆประเด็นที่น่าสนใจก็คือนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยชาวเมืองลิเวอร์พูลนะครับต้องเรียกว่าแร้นแค้นกว่าใครนะครับพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือนะครับแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเกิดจลาจลครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ทำให้ประเทศอังกฤษนะครับก็คือ ยู เค เนี่ยวุ่นวายเลยเจอเงินเฟ้ออย่างหนักประเด็นสำคัญก็คือแทชเชอร์นะครับมองว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นตัวทำลายเศรษฐกิจเป็นตัวทำลายสังคมเป็นตัวทำลายเขาเรียกระบบครอบครัวต่างๆเพราะฟุตบอลมาพร้อมกับความรุนแรงมาพร้อมกับความเมามาพร้อมกับแอลกอฮอล์นี่คือสิ่งที่แทชเชอร์เชื่อนะครับแล้วก็พยายามกำจัดพวกฮูลีแกนกำจัดฟุตบอลให้ออกไปจากส่วนหนึ่งของชีวิตคนอังกฤษหรือว่าคน ยู เค ให้ได้เรื่องนี้นะครับมาถูกตอกย้ำจากโศกนาฏกรรมที่เฮเซลสเตเดียมในประเทศเบลเยียมหลายคนคงจำได้รุ่นเก่าจำได้นะนัดชิงยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ลิเวอร์พูลเจอยูเวนตุสเกมเริ่มไม่เท่าไหร่กองเชียร์สองฝ่ายที่ยั่วยุกันไปมานะครับก็ยั่วยุด้วยความเมาด้วยความอารมณ์คึกคะนองกระทั่งนำไปสู่ความรุนแรงนะครับมีแฟนบอลเสียชีวิตถึงสามสิบเก้าคนและสามสิบสองคนเป็นชาวอิตาลีนั่นทำให้สโมสรจากอังกฤษนะครับถูกลงโทษห้ามเล่นในถ้วยยุโรปทั้งสามรายการตอนนั้นมียูโรเปียนคัพคัพวินเนอร์คัพแล้วก็ยูฟ่าคัพนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนทีมอื่นๆเนี่ยโดนห้าปีลิเวอร์พูลโดนหกปีอันนี้โอ้สร้างความโกรธแค้นให้หลายสโมสรเลยที่เขามองว่าไม่เกี่ยวข้องลิเวอร์พูลควรโดนทีมเดียวเท่านั้นก็ทำให้สถานการณ์แย่ลงเพราะว่าสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยเงินรายได้บางส่วนมาจากฟุตบอลยุโรปแม้จะไม่มากก็ตามมารู้กันภายหลังอันนี้เหมือนจะเป็นข่าวลือนะว่าบทลงโทษจากยูฟ่าเนี่ยที่ไม่เป็นธรรมกับสโมสรอื่นด้วยเนี่ยเป็นเพราะแทชเชอร์อยู่เบื้องหลังบีบเพื่อให้ใช้มาตรการเด็ดขาดนี้คือทำให้ทำให้ฟุตบอลอังกฤษตกต่ำไปด้วยทีมเล็กๆควรได้เล่นบอลยุโรปใช่ไหมฮะวิมเบิลดันโคเวนทรีออกฟอร์ดลูตันซึ่งตอนนั้นกำลังมาแรงนะครับได้แชมป์บอลถ้วยได้แชมป์ลีกครับอะไรเหล่านี้ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับก็ได้แต่ดูตาปริบๆไปแทชเชอร์งัดมาตรการลงโทษอย่างหนักไล่ปราบปรามฮูลิแกนหรืออันธพาลลูกหนังนะครับที่ระบาดหนักจริงๆในต้นทศวรรษที่แปดสิบแต่นั่นคือแทชเชอร์ไม่ได้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับในมุมของหลายคนควรจะทำความเข้าใจพูดคุยกับแฟนบอลเหล่านั้นหรือว่าพวกผู้นำชุมชนไม่ใช่ใช้มาตรการเด็ดขาดที่จะปราบอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้ทำให้เศรษฐกิจของอาทางเหนือนี่แย่มากเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมีอีกพอสมควรเลยแทชเชอร์นะครับกับพวกฮูลิแกนแล้วก็พวกแฟนบอลหัวรุนแรงแล้วก็ประชาชนทางเหนือนะครับที่ไม่ชอบก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบแทชเชอร์ออกจากเกลียดด้วยซ้ำไปด้วยเหตุผลต่างๆที่ผมว่ามาเพราะว่า เธอยืนตรงข้ามกับฟุตบอลเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งเป็นหญิงเหล็ก Iron Lady อย่างที่อสื่อเรียกกันนะครับแต่ว่ากับฟุตบอลนี่ไม่ใช่เลยนะครับอ่ะมาแสดงความเห็นกันได้นี่คือเรื่องเล่าอีกด้านว่าทำไมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงเกลียดมาร์กาเร็ตแทชเชอร์อดีตผู้นำซึ่งล่วงลับไปแล้วนะครับของทาง ยู เค โอเคก่อนจะจากกันผมฝากไว้สองอย่างนะครับอย่างแรกเลยคือพูดถึงแมนยูไนเต็ดแล้วแดงเดือดก็น่าสนใจอย่างที่หลายคนอาจจะรู้กันพอดีนะครับผมร่วมกับติดทัวร์นะครับจัดทริปแดงเดือดไปดูฟุตบอลอังกฤษนะครับที่แอนฟิลด์คู่นี้พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งให้ดูด้วยที่แมนซิตี้ทัวร์เนี่ยจะออกเดินทางในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับเวลากำลังดีอากาศหนาวนิดหน่อยใครสนใจจะร่วมทริปกันดื่มดิ้นกินเที่ยวดูฟุตบอลเล่าประวัติศาสตร์ครบครันเนี่ยก็ไปติดตามกันได้ที่ติดทัวร์อย่าลืม อย่าพลาดสักครั้งในชีวิตมันต้องมีของอย่างนี้นะครับแดงเดือดเลยแม้ว่าแมนยูแต่จะไม่ฟอร์มดีแต่ว่าเจอลิเวอร์พูลมันก็สนุกเสมอบรรยากาศมันเร้าใจอยู่แล้วนะครับอีกเรื่องที่อยากฝากไว้นะครับใครที่อยากติดตามข่าวสารเรื่องลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะผมมีช่องทางมาฝากช่องทาง Red Stand นะครับเป็นทั้งเพจเป็นทั้ง Facebook เป็นทั้ง TikTok Red Stand ภาษาอังกฤษนะครับ R E D S T A N D Red Stand นะครับ Red แล้วก็เคาะแล้วก็ Stand ไปติดตามกันได้ทั้งสามช่องทางเลยมีข่าววิเคราะห์น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับทั้งสองสโมสรแล้วก็มีกูรูชั้นนำมากมายมีพี่จอมบอบูก็จะมาร่วมด้วยนะติ่งแมวเพชรเป็นแฟนสเปอร์ก็จะมาร่วมเช่นกันในอนาคตอาจจะมีผมนอกจากนี้มีคุณแปะปากมากคุณเปเรมี่ที่นำร่องไปก่อนแล้วนะครับใครสนใจไม่ต้องสนใจหรอกผมว่าทุกคนนะครับควรไปรวมกันที่นั่นเลยดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับซึ่งเยอะสุดในเมืองไทยอ่ะฝากไว้ด้วย อี พี หน้าเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกัน อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ